น้องคะผู้ใดมีแม่ก็ฮักแม่ไว้ให้หลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สดค่ะบัดนี้ อืม สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดคือเก่านะคะพี่น้องคะมื้อนี้มาพร้อมกับ อ่าวันแม่เนาะค่ะสิบสองสิงหาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เล็กก็เลยได้ปลาหมึกไข่ค่ะพี่น้องมาสู่พี่สู่น้องกินทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะอันก่อนอื่นเนาะค่ะเล็กก็ขออวยพรให้คุณแม่เนาะค่ะทุกๆคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเนาะค่ะผู้ใดมีแม่ก็อย่าลืมกลับไปบอกรักแม่แหน่เด้อค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสิเดี๋ยวมื้อที่บ่มีและ สิบ่มีแม่บอกรักคือเล็กเนาะค่ะพี่น้องคะผู้ใดมีแม่ก็รักแม่ไว้ให้หลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ถ้าบ่มีแม่ก็ <laughs> ก็สิบ่มีแม่ให้บอกรักก็ได้แต่แอบคิดฮอดนะคะพี่น้องคิดฮอดในใจจ้ะจ้ามาบ่เว้าหลายค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ อืมหมึกไข่ค่ะพี่น้อง หมึกไข่ย่าง ใหม่ๆหอมๆเลยค่ะ แซ่บๆกับเล็กเด้อค่ะพี่น้องคะตอนเที่ยงอะค่ะ อืม น้ำจิ้ม อืม เด็ดแรงค่ะ หมึกไข่ค่ะพี่น้องคะ สดค่ะบัดนี้ อืม มะระจ้ะ อืม ฝนตกเบิดมื้อค่ะพี่น้องริน ฝนตกสามมื้อสี่มื้อแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า หนวดปลาหมึก ปลาหมึกก็มีแต่ปลาหมึกตัวผู้เนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่ามันมีหนวดเนาะจ้ะ อืม ตัวใหญ่แรงจ้ะพี่น้องจ๋า อืม อื้อฮือ เด็ดแรงค่ะน้ำ อืม มันแรงจ้ะพี่น้องจ๋า มันๆนึบๆเนาะค่ะ อืม วันแม่ได้พากัน อั่น ได้พาคุณแม่ไปทำบุญอยู่บ่น้อค่ะพี่น้องคะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อค่ะ วันแม่ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นคองท่าอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ผู้ใดบ่ได้หยุดงานก็โทร ไปบอกรักเพิ่นแหน่เด้อค่ะ
เรียบร้อยจากพี่นิดาอีกครั้งจ้ะ กันนึกว่ามันไม่ลง
อืม หนวดค่ะ สะใจแห้งค่ะพี่น้องคะ จ้าพี่น้องจ้าหมึกไข่ย่างเนาะค่ะพี่น้องปลาตัว ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องสามตัวค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆแซ่บคักแซ่บแน่จ้าพี่น้องจ้าอันผู้ใดมาคลิปนี้เลยก็ฝากในเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เล็กอันมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เนาะค่ะเล็กก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สวัสดีค่ะ